ปลดหนี้ไทยที่ทำกินคืนพลิกฟื้นเกษตรกร กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจะเข้าไปช่วยเหลือในการพัฒนาความรู้ในด้านเกษตรกรรม และให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตัวเอง และให้เกื้อกูลระหว่างเกษตรกรด้วยกันให้มีรายได้
ครับผมนายเฉลิมเกียรติพิมพ์ศรีนะครับเป็นประธานกลุ่ม เลี้ยงไก่พื้นเมือง บ้านดงยอหมู่แปดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับที่ให้โอกาสทางกลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับได้พัฒนาฟื้นฟูอาชีพขึ้นมานะครับก็คือได้รับงบกู้ยืมจากกองทุนฟื้นฟูจังหวัดนครพนม จำนวนเงิน ห้าแสนบาทนะครับ กลุ่ม เลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับได้รับงบพัฒนาอาชีพนะครับเพื่อพัฒนาอาชีพเดี๋ยวนี้กลุ่มของเฮาก็ เอาไป เลี้ยงงัวนะครับเอาไปเลี้ยงงัว พันธุ์ผสมนะครับพันธุ์ผสม พัฒนาสายพันธุ์นะครับรวมทั้งหมดเนี่ยครับ สิบสี่ตัวนะครับสิบสี่ตัวครับ ก็ได้มาร่วมกันนะครับพัฒนาอาชีพขึ้นมา จนถึงวันนี้นะครับก็มี มีความดีใจนะครับสมาชิกทุกคนก็มีความดีใจที่ได้ รับงบงบฟื้นฟูจากกองทุนฟื้นฟูมาเพื่อพัฒนาอาชีพ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอาชีพ ของเฮาก็รู้สึกมั่นคงดีขึ้นนะครับการดำรงชีพในหมู่บ้านในชุมชนก็ ดีครับดีขึ้นหลายนะครับทำให้ สมาชิกกลุ่มและผมประธานกลุ่มก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทางกองทุนฟื้นฟูนะครับ ที่ได้รับโอกาสและก็ได้กู้เงินที่บ่มีดอกเบี้ยนะครับ เฮาก็มาร่วมกันต่อยอดจากการเลี้ยงงัวนะครับ จากการเลี้ยงงัวนี่มาเฮ็ด จักสานนะครับมาร่วมกลุ่มต่อยอดจากเลี้ยงงัวมาเฮ็ดจักสานนะครับเป็นกลุ่มจักสานผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ บ้านดงยอเฮานะครับ ก็เป็นผลพลอยที่ได้มาจากแรงบันดาลใจจากกองทุนฟื้นฟูที่เพิ่นสนับสนุนงบประมาณมาให้นะครับเฮาก็ หลากหลายนะครับเอามาประกอบอาชีพต่อยอดให้มันหลากหลายขึ้นนะครับ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินในระบบโดยเกษตรกรที่รวมตัวกันเป็นองค์กรสมาชิกรายใดมีหนี้สินในระบบที่มีวัตถุประสงค์การกู้เพื่อการเกษตร สามารถขึ้นทะเบียนหนี้ซึ่งกองทุนฟื้นฟูจะชำระหนี้แทนให้สถาบันเจ้าหนี้
ผมลุงสง่าโกพล อยู่ในกลุ่มเกษตรกรนครพนมคำแนะนำหมอว่าเออทางการเพื่อนทางอันนั้นเฮาแหละเพื่อนละซื้อนี้เฮ้อว่าซั่นน่ะ ซื้อนี้เฮ้อพวกกันที่ยากจนที่มีความสามารถใช้หนี้ใช้สินก็นี้ของผมนี่ก็ตามที่เพิ่นมาเช็คมาแล้วก็ มูลนี้ยอดนี้ของนั้นก็ประมาณจัก หกแสนกว่าครับหกแสนกว่า แต่หกแสนกว่านี่แหละ เพิ่นว่าว่าเพิ่นไปติดต่อต่อรองตามที่เพิ่นได้บอกให้ฟังอธิบายให้ฟังให้ประชาชนฟังแล้วว่า คือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดดอกทิ้งนะ มันตัดดอกทิ้ง แต่ว่าต้นทุนนี่ก็ตัดลงมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันหกแสนเนี่ยเฮาก็ได้ใส่สาม สามแสนนะเป็นอะไรล่ะ ต่อมาเพิ่นเสนอว่าว่าได้ไล่ซื้อเข้าไปปึ๊บผมก็เลยว่าว่า โอ้ดีใจหลายทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งแม่ ดีใจคิดว่าบ่ปะ มันก็ซ้ำถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วว่าได้ซื้อนี้เพิ่นซื้อนี้คือตั้งห้าหกแสนเลยนี่มันนี่อ่ะ เลยบัดนี้แหละ เพิ่นละซื้อเฮือละโยมันก็ดีใจแล้วครับเฮาละไปเฮือผู้อื่นไปซื้อเฮานะมันไม่ได้ แต่มาคิดแล้วมันเป็นเรื่องเงิน ความฝันมันเป็นจริง บัดนี้แหละ ถ้างานกองทุนฟื้นฟูได้ติดตามเพิ่นแล้วก็ได้มาซื้อนี้เฮือจริงๆสรุปเลยล่ะก็เลยดีเจอแล้วบัดนี้ ดีเจอจนวันโยจนหาไม่ได้เปียปานแล้วว่า ได้เอาโฉนดเอาเผือมาเฮือต่อสำนักงานที่ดิน แล้วก็ไทยเฮือเรียบร้อยแล้วก็ ก็เลยมาอยู่ที่เฮือนแล้วก็มันก็สบายใจบัดนี้ก็ดีเฮาก็มีได้คิดกังวลกันนะก็ได้กองทุนมาเฮ็ดเฮือนแล้วมาซื้อเฮือนแล้วนะก็มันเป็นนั่นล่ะไม่ได้คิดเผื่อต่อไปเขารู้หลานเฮาก็แบ่งแยกแล้วเฮาก็อายุหลายแล้วเจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะถ้าเฮาไม่ได้ตัวนี้มาลูกเฮาก็ไม่ได้ล่ะถ่ายทอดออกจากเฮาก็ไม่ได้เลยไม่ได้โอนเนี่ยเพิ่นละแล้วมันละอยู่แต่พุ่นละบัดนี้กองทุนเพิ่นแนะนำมันก็รู้สึกว่าโอ้ดีใจแห้ง อืมดีใจแห้งยุบเจออันนี้นะเพราะว่าไม่เคยได้มาก่อนนะตะกี้ว่าว่าปะ คือเลยไม่ได้เพิ่มมาซอยแต่บัดนี้ได้กองทุนเฮาล่ะมาเป็นซอยพักดันให้เฮาแต่อยู่ได้กินกับเท่าป่านนี้ธรรมดามันก็ไม่ได้แล้วหาเงินเป็นสองสามแสนสมมุติมันไม่ได้แล้ว